รองพื้นโสมโซลา ปกปิดและบำรุง พร้อมกันแดด หาซื้อได้ที่เซเว่นและโลตัส
พี่พิมานค่ะ พี่พิมานเดี๋ยวสิคะ จะเที่ยงแล้วไปหาอะไรอร่อยๆทานกับหนิมนะคะ
พี่คงไปไม่ได้หรอกครับ งานพี่ยุ่งมากเลยอะ
เดี๋ยวสิคะ หนิมอุตส่าห์มาแล้วไปกับหนิมหน่อยนะคะ งานไม่ช่างมันก่อนดีพี่พิมานนะคะไปกินข้าวกับหนิมก่อนนะพี่พิมาน
ธนิม อย่าทำแบบนี้
พี่มาน เดี๋ยวเอาเอกสารนี้ไปให้ลูกค้าเซ็นที่บ้านนะ แล้วก็พาใบบุญไปด้วยใบบุญจะได้เรียนรู้งาน
ครับ น้องใบบุญ ไปกันครับน้องใบบุญครับ ระหว่างทางไปบ้านลูกค้า พี่มีร้านอาหารรสเด็ดร้านหนึ่งอยากให้น้องใบบุญได้ลองชิม
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ เพราะนางนี่ใช่ไหมคะนัดพี่พิมานไปกินข้าว พี่ถึงไม่ไปกินกับหนิมน่ะ นางใบบุญแกก็รู้ว่าฉันคิดยังไงกับพี่พิมานอยู่ แกยังคิดจะฉกเขาไปจากฉันอีกเหรอ แม่ของแกก็ชอบแย่งผู้ชาย แกก็เหมือนแม่แกนั่นแหละ พี่หนิมไม่มีสิทธิ์มาแตะต้องแม่ของใบบุญนะ นางใบบุญแกกล้าตอบฉันเหรอก็พูดเรื่องจริงนะก็พี่หนิมพูดแม่
เดี๋ยว ไม่เอาแล้วครับ
ทำไม
เดี๋ยวน้องไม่เอาครับ
แกมาแย่งผู้ชายของฉันไป
น้องใจเย็นครับ
ไปฉัน
นี่ หยุดนะ
น้องเดี๋ยวใจเย็นน้องใจเย็น
หยุด หยุดทั้งสองคนเลย
เอกออกไปเอก
พอได้แล้ว
ไป นางใบบุญ
เอกพาน้องไปเดี๋ยวทางนี้จัดการเอง
เออได้ไปบุญไปเถอะ
แกจะ
ไปบุญ
อีนางใบบุญ
ไปบุญ
ไปน้องหนิมพอไม่เอา
รองพื้นโสมโซลา ปกปิดและบำรุง พร้อมกันแดด หาซื้อได้ที่เซเว่นและโลตัส
ผูกบ่วงใบบุญด้วยความขุ่นใจ บังคับใครให้ทน ตัณหาตน ผลย่อมตามที่ทำ ร่างกายจะ